โอ้โหอันนี้โคตรสวยอ่ะ
อันนี้เป็นสยามด่างพ่นพิษค่ะตัวนี้
อันนี้อะไรอ่ะ สยามด่างพ่นพิษ ระยะพ่นพิษมันไกลแค่ไหน
ประมาณสองเมตรค่ะ โดยประมาณ
โอ้โห นี่ถึงตากล้องเลยนะโอ้จะพ่นไปเข้าตาตะบีนี่บอดแล้วนะ ตัวแค่นี้ถามหน่อยว่าพิษเขาแรงไหม
พิษอันตรายเหมือนตัวใหญ่เลยค่ะใช่
อันตรายตายได้เลย
อันตราย ใช่
ไปแล้วไปแล้วแล้วก็ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล สวัสดีครับสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดังครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็จะมาหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อมิ้นเขามีอาชีพเพาะเลี้ยงงูเห่าซึ่งเอาไว้ขายเป็นรายได้สวัสดีครับน้องมิ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สมจิตสวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตีครับผมเข้าไปได้ไหมครับ
ค่ะ เข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้ไม่มีพิษค่ะ เข้ามาได้เลย
อ๋อโซนนี้ไม่มีพิษนะครับเออน้องมิ้นพี่ตีครับอันนี้งูอะไรครับเนี่ย
ไม่มีพิษ เป็นงูเหลือมไทยค่ะ ที่มีการเพาะบีดสีสันให้แบบว่ามีความพิเศษขึ้นมา
สำหรับงูเหลือมงูหลามไทยนะครับน้องมินกับพี่ตีเนี่ยแกก็จะเพาะพันธุ์เอาไว้อย่างมากมายหลายสี ตัวเล็กแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท ไปจนถึงตัวหลักแสนนู่นแหละครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับน้องมินบอกว่าในไทยนั้นมีไม่ถึงสิบตัวเลยนะครับแม่ชิมลางงูใหญ่ไม่มีพิษกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับโซนเลี้ยงงูเห่าสุดอันตรายกันดีกว่าครับว่าเขาจะเลี้ยงมันแบบไหนครับ
ตรงนี้ก็คืองูเห่า
ใช่ค่ะ
งูเห่าครับ
ตรงนู้นก็งูเห่า
ใช่ค่ะ
งูเห่าครับ
ทุกโอ่งทุกตุ่มตุ่มใหญ่ก็
งูเห่า
งูเห่า
โอ้โห เต็มกำเลย อ่าโอ้ยแผ่แม่เบี้ยด้วย
ใส่ไป
โอ้ยดังฟูฟูฟูด้วยอ่าอยู่ในกล่องเรียบร้อย
อยู่ในกล่องครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิด
นี่
อ่ะโอเคการเลี้ยงเนี่ยปัจจัยของการเลี้ยงมันเลี้ยงยากไหม
งูเห่าคิดว่าเป็นงูที่เลี้ยงง่ายที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นงูที่กินอาหารง่ายมาก
เหรอคืออะไรกินอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ กินสามารถกินไก่กินหนู
เฮ้ย
<laughs> สามารถกินได้หลายอย่าง
นึกว่ากินแพะมาด้วย กินไก่กินหนูก็กินง่ายๆแล้ว
ใช่ค่ะกินกบกินเขียดได้หมดเลย
ง่ายๆเวลาเลี้ยงไงไม่ต้องเลี้ยงในบ่อแบบนี้ครับ
อ่าคุมอุณหภูมิได้ดีค่ะ อย่างเช่นช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ไม่ร้อนจนเกินไป ช่วงหน้าหนาวก็ไม่หนาวจนเกินไป อากาศก็จะได้แบบไม่สวิง เพราะว่าสระบุรีอากาศร้อนมาก
ในเวลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยเราดูแลเขายังไงเข้าหาเขาอะมันอันตรายเนอะ
ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายค่ะ เพราะว่ามีพิษ
เออ
แต่ว่าเราก็คอยดูพฤติกรรมเอา ถ้าอย่างตอนนี้นะคะ งูไม่แผ่แม่เบี้ยเขาจะรู้สึกแบบว่าปลอดภัย
ครับ ผ่อนคลาย
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าทุกครั้งที่งูแผ่แม่เบี้ยเนี่ยอย่างเช่นเราเป็นการกระตุ้นเนี่ย
ใช่ครับ
เขาจะต้องมีการเป็นการระวังตัว
เออ
การเข้าหาเช่นเวลาเราจะจับเขาขึ้นมาใช่ไหมคะอย่าพยายามเข้าหาด้านหน้า
ครับ
เพราะว่างูก็จะฉกนึกว่าเป็นการคุกคาม
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ ควรไม่ค่อยเกี่ยวตัวขึ้นมาแบบนี้ แล้วจับด้านหลังค่อยๆเกี่ยวขึ้นมา
เกี่ยวตรง อ๋ออย่างนี้เลย
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ง่ายจังอ่ะ
แบบนี้เลย
อ๋อเขาก็
ใช่
เฮ้ยง่ายอ่ะ
ก็คือถ้าสมมุติเรากระตกกระตากเนี่ยงูก็ตกใจ แต่ว่ายังไงก็ต้องระวัง
ระวังไว้ที่สุด
ระวังดีที่สุด
เคยโดนไหม
ยังไม่เคยครับ
ไม่โดนเมียตี
อ๋อ ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยนะอ๋อแล้วอย่างเงี้ยเลี้ยงแบบเนี้ยเคยมีร้านอาหารมาติดต่อซื้อไปไหม
ใช่
จริงๆมีค่ะ แต่ว่าของหนูที่หนูเลี้ยงเนี่ยเน้นเพาะพันธุ์เพื่อสีสวยงาม ขายสีสวยงามไม่ได้แบบว่าขายเนื้อเพื่อเป็นอาหาร
อ๋อโชคดีแล้ววันนี้กุ้งสุธิราชไม่มาถ้ากุ้งมาเนี่ยแดก
ใช่
ขานั้นกินโอ้โหกินตะพื้นตะพือ เอาละครับเรามาดูตู้กับข้าวนะครับ <laughs> ตู้งูงูอยู่ในตู้ฮะมาดูการผสมพันธุ์งูวิธีการมันต้องทำยังไงบ้างครับ
การผสมพันธุ์งูเห่านะคะ จะได้ผสมพันธุ์แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็คัดเลือกตัวที่เป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่เป็นเผือก ถ้าอยากได้ลูกเผือก เอามาเข้าด้วยกัน
ตัวผู้ดูยังไง
ตัวผู้ดูยังไง วิธีการดูก็จะมีการเช็คเพศค่ะ โดยการอ่าสามารถป๊อปได้โดยคือการบีบอวัยวะเพศออกมา เพื่อดู
อืม
หรือสามารถใช้แท่งในการโปรบได้ คือเสียบเข้าไปจะมีความตื้นหรือความลึก
อืมโอ้ยมาแล้วครับเห็นไหมพี่แล้ว จับด้านหลังอย่างที่บอกไว้อุ้ยคุยแล้ว ตอนนี้เขารู้ตัวไหมครับว่าเขาจะต้องผสมพันธุ์กัน
อ่าหลังจากที่ใส่ไปแล้วเขาก็จะได้กลิ่นเพศตรงข้ามค่ะ ถึงจะเริ่มรู้ตัว เขาก็จะใช้อาหางนะคะ
อืม
ในการเกี่ยว เพศตรงข้าม เพศผู้
เกี่ยวกันไว้
ใช่ค่ะระยะนี้ก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่า
มามามาออกออก
จะผสมพันธุ์ช่วงตอนไหนต้องคอยจับตาดูไว้ <laughs> บางทีอาจจะผสมกลางคืนก็ได้
เรา เราไม่รู้เลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมติเรารู้เราเห็นแล้วเนี่ยเราก็จดวันไว้ แล้วก็เพื่อนับการตั้งท้อง
อืม โอ่งเนี้ยเอาไว้ทำอะไรใหญ่มากเลย
เอาไว้ผสมพันธุ์งูเห่าที่ไซส์ big ๆเลยค่ะ
ทำไมมันมีหลายตัวจังครับ
เป็นการเวียนค่ะ อย่างเช่นตัวเนี้ยจะใส่โอ่งละตัวเมียสามตัว แล้วก็ตัวผู้หนึ่งตัว
ก็เปรมเลยสิตัวผู้อ่ะแล้วทำไมต้องมีทั้งสามอ่ะ
ถ้าสมมติตัวเอาตัวผู้เข้ากับตัวเมียเนี่ยบางทีตัวเมียไม่ถูกใจก็ไม่ผสมกัน ต้องเป็นการเปลี่ยนตัวผู้เอา เอาตัวผู้อื่นมาสลับใส่บ้าง
ตอนท้องเราสังเกตยังไงดูยังไง
ตัวเมียนะคะ ช่วงปลายหางเนี่ยจะเริ่มมีการโป่งๆพองๆ
อืม
แล้วก็จะมีการจับยกตัวเมียขึ้นมาดู ว่ามันมีการไข่หรือยัง
อืม
ถ้าจะมีการโป่งๆพองๆเป็นขั้นๆเนี่ยค่ะ คือเริ่มฟอร์มท้องแล้ว โดยระยะเวลารวมแล้วสองเดือนค่ะคลอดออกมาเลย
โหแป๊บเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ แป๊บเดียว
สองเดือนคลอดมาก็เป็นไข่อ่อนๆงี้เหรอเหมือนไข่เป็ดไข่ไก่งี้เหรอ
ใช่ค่ะ แต่จะเป็นไข่ใบเล็กๆ
ไข่ทีนึงเยอะไหม
ถ้างูเห่าไซส์เล็กก็จะประมาณยี่สิบฟอง ถ้าใหญ่ๆก็อาจจะถึงสี่สิบฟองได้เลย
ยี่สิบฟองหลังจากยี่สิบฟองแล้วเอาฟองนั้นไปทำอะไร
เอาฟองนั้นไปทำการฟักไข่ค่ะคุมอุณหภูมิในกล่องโฟม ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้ไข่มีการฟักเองเนี่ย โดยธรรมชาตินะคะ ภายนอกมันจะสูญเสียความชื้นได้ ไข่ก็อาจจะแห้งได้ทำให้ตัวอ่อนข้างในตาย
อืม เลี้ยงอีกนานไหมจึงขายได้
หนึ่งเดือนค่ะ โดยประมาณ
เอาละฮะมาถึงตรงนี้เห็นงูสองตัวเล็กๆอันนี้อายุสักเท่าไหร่
ประมาณหกเดือนค่ะ
หกเดือนครับ
หกเดือนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะทำอะไรให้เขาเนี่ย
อาบน้ำครับ
อาบน้ำค่ะ
งูอาบน้ำด้วยเหรอ
อาบน้ำครับ
ต้องไปถูลูกไหม
อ่า ถ้าเป็นงูเห่าเราไม่ต้องถูก็ได้ค่ะ เวลาเขาเลื้อยผ่านน้ำไปก็จะเป็นการล้างตัวเขาไปแล้ว
เขาจะเลี้ยงเองครับ
สะอาดไปเอง
ครับ
ใช่
ตัวแค่นี้ถามหน่อยว่าพิษเขาแรงไหม
พิษอันตรายเหมือนตัวใหญ่เลยค่ะ
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยครับ
ใช่ค่ะ
แต่เล็กแต่ใหญ่ก็พิษก็สามารถ
ปริมาณใช่
ก็อันตรายเท่ากัน
อันตรายตายได้เลย
อันตรายใช่ค่ะ
ใช่
แล้วอาบนานไหมเนี่ย
อาบนานไหมไม่นานค่ะประมาณให้เขาเลื้อยสักประมาณไม่ถึงห้านาทีก็พอแล้ว
เดี๋ยวเอาไปไหนต่อ
พาไปให้เขาเลื้อยเล่นอาบแดดบ้างเล็กน้อย
ก็ไปเลยไปเลี้ยงตากแดดครับ
อาบน้ำเรียบร้อยชุ่มฉ่ำแล้วแล้วก็จะมาอาบแดดกัน
ครับ อาบแดดครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นงูนี่ก็สบายเหมือนกันนะ
อาบแดด ใช่ครับ
อาบแดดก็เอามาผึ่งตรงนี้เลย
ใช่ครับให้เขาเลื้อยยืดยืดเส้นยืดตัวเฉยๆครับ
อ๋อซึ่งเขาชอบ
ใช่ครับเขาชอบใช่
อาบแดดนี้อาบไว้กี่วัน
<laughs> อาบแป๊บเดียวก็พอค่ะ
แป๊บเดียวก็พอครับใช่ครับ
เอาแป๊บเดียวพอให้ตัวแห้ง
ให้เลื้อยเล่นสักประมาณห้านาทีก็พอแล้ว
ใช่
ๆมาแล้วมาแล้วครับ รอดมาแล้วครับ เห็ดเผือกนะ โอ้ยพี่ตีไม่กลัวอ่า ความคุ้นเคยนะโอ้โหนี่ตัวแห้งแล้วนะ
เนี่ยตัว ตัวแห้งแล้วก็
ครับตัวแห้งแล้ว
แป๊บเดียว
เก็บได้
ก็ประมาณ
ตัวแห้ง
ใช่
ประมาณนี้แหละครับ
ไว้นี่ค่ะ
เอาไม่เป็นไร
มาลูกมา อืม เชื่อกูดิเรียนมา
เราจะไว้หน่อย
ไว้หน่อยตัวเล็กก็จะปาดเปรียวหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาแต่นี่
มันก็เปียก
ใช่ไม่เป็นไร
ได้เห็นกิจวัตรต่างๆในการเลี้ยงดูงูเห่าทั้งที่เลี้ยงวิธีการเพาะพันธุ์การดูแลลูกงูเห่าตั้งแต่ออกจากไข่ไปจนถึงการอาบน้ำตอนนี้แหละครับถึงเวลาที่เราจะไปดูว่างูเห่าสายพันธุ์ต่างๆที่น้องมิ้นบอกว่าเพาะไว้ขายเนี่ยเพื่อความสวยงามมันจะเป็นยังไงแล้วราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ
อันนี้ก็คืองูเห่าอะไรเอ่ย
เป็นงูเห่าหม้อที่มีลายแปรผันค่ะ
ครับ
เป็นดอกข้าวตอกแตกบางคนเขาก็เรียกว่าเห่าชบา
เห่าชบา
สังเกตว่าข้างหลังจะไม่เป็นสีวงกลมจะเป็นลายแปลกๆข้างหลังค่ะ
นี่ราคาสักเท่าไหร่
อ่าในตัวนี้นะคะเป็นลูกเพชรก็จะราคาประมาณ สามพันห้าร้อย
ลูกอะไรนะ
เป็นลูกเพชรของลูกเพชรเผือกค่ะ
ลูกเฮ็ดลูกเฮ็ด
เชื้อเผือก
มีเชื้อเผือก
อ๋อมีเชื้อเผือกอยู่ที่
มีเชื้อเผือก
สามพันห้าร้อยอ่ะตัวต่อไปครับ
ใช่ ครับต่อไปครับตัวต่อไปครับ
ผมขยับถอยนิดเล็กน้อยนะฮะโอ้อันนี้
เป็นเห่าพ่นพิษสีน้ำตาลค่ะ
อันนี้กี่เดือน
อันนี้อายุประมาณสองปีค่ะ
สองปีแล้ว
อ่าเห่าพ่นพิษนะคะข้างหลังจะเป็นรูปตัวยูค่ะ
ตัว ยู
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่านี่
ถ้าไม่พ่นพิษจะเป็นตัวโอ
อ่าตัวโอจะกัดอย่างเดียว
นี่รุ่นนะครับ
ตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยูจะพ่นพิษด้วยกัดด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ราคาแพงไหม
ราคาไม่แพงค่ะราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท
พูดถึงพ่นพิษเนี่ยระยะพ่นพิษมันไกลแค่ไหน
ประมาณสองเมตรค่ะโดย
สองเมตร
โอ้โหนี่ถึงตากล้องเลยนะ
ประมาณ
ครับ
ค่ะ
ผมจะพ่นไปเข้าตาตะบีนี่บอดแล้วนะ
บอดเลยครับ
ไม่เป็นไรตานี้บอดตาหน้าเอาไว้ใหม่โอ้ยสีเผือก
แต่นี้เป็นงูเห่าสีนวลค่ะ
สีนวล
สีนวล
ใช่ค่ะต้นกำเนิดมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือเป็นสายพันธุ์ของเขาเลย
สายพันธุ์สีนวลเลย
ใช่ค่ะ
จากสุพรรณบุรี
ตอนนี้นะคะจะมีความขาวๆค่ะแต่ละตาจะสีดำ
ขาวขาวนวล
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ในตาสีดำ
หัวจะ
แต่ตายังสีดำอยู่ครับ
ใช่ค่ะ ตรงหัวจะมีรอยดำเล็กๆเขม่าดำเล็กๆค่ะเป็นสีนวลแบบนี้เลยค่ะ
อ่ะ สีนวลแบบนี้ว้าวโอ้สวยนะ
สวยค่ะสวย
แต่ตายังดำอยู่ครับเป็นสีเหมือนคล้ายๆเผือกแต่ตายังดำอยู่
เออ
ใช่ค่ะ
เออผมว่าตาเนี่ยมันดำมันดูดุ
ใช่
ใช่ครับ
ดูมีมีเหมือนคนใส่บิ๊กอายอ่ะตัวนี้เท่าไหร่
เริ่มต้นตัวเล็กที่เราจะขายก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
ไข่เล็กๆเท่านี้
ครับ
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ถ้าตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้จริงๆก็ยังไม่ได้ขายค่ะแต่บางคนอาจจะขายพ่อแม่พันธุ์อาจจะ หกพัน ห้าพัน หกพัน ประมาณนี้
โอ้ยหีบ
อันนี้เป็นเห่าเผือกค่ะ
เฮาเผือกเลย
เอาเผือกครับ
ใช่ค่ะเป็นเห่าหม้อเผือก
โอ้นี่มาแล้วครับ
ก็คือเห่าเผือกจะเป็นสีเผือกเลยตาก็จะมีสีแดง
อุ้ยสวยนะ แล้วแล้วนี่ราคาเท่าไหร่
ราคาถ้าตัวเล็กเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
โอ้โหตัวเล็กท่านผู้ชมเท่านิ้วก้อยผมเนี่ยหมื่นกว่าบาท
ออกแล้วออกออก
อืมไปแล้วไปแล้วราคาที่สูงอ่าตะกล้องตะกล้องตะกล้องไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
<laughs>
โอ้โหมึงยืนนิ่งเลยนี่มึงบ้าป่ะเนี่ยกูเรียกมึงตั้งนานแล้วมึงยืนนิ่งเลย
พี่เอาให้หนู
ไหวไหมเนี่ย
เออ
เอาให้หนูพี่
มึงเดินเฉยเลย
เขาบอกยืนนิ่งไม่เป็นไร
ถึงว่า
ไม่ได้ยินบอลบอลบอลลบ ร้องเสียงหลงเลยเมื่อกี้เอามา เอามาต่อมาต่อ
แต่แต่ไม่เป็นไรถ้าเรายืนนิ่งไม่เป็นไร
อ๋อยืนนิ่งไม่เป็นไร
ครับยืนนิ่งไม่เป็นไร
ไอ้นั่นมันนิ่งมันเยี่ยวแตกเมื่อกี้ อ่ะตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวนี้ ดูท่านผู้ชมครับว่ามันสวยงามโอ้โหอันนี้โคตรสวยอ่ะ
อันนี้เป็นสยามด่างพ่นพิษค่ะตัวนี้
อันนี้อะไรอ่ะ สยามด่างพ่นพิษซึ่งพ่นพิษได้ไกลสองเมตรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวลำตัวจะมีสีด่างค่ะ
ใช่ครับ
ลำตัวมีสีด่างๆซึ่งผมไม่เคยเห็นเลยนะงูชนิดนี้บอกเลยของเขาก็สวยนะท้องลายเขาสวย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็
อันนี้ความพิเศษยังไงบ้างครับ
อ่าลำตัวจะมีลายด่างค่ะ ขาวด่างด่าง
งูเห่าลายนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ค่ะ ดอกจันจะเป็นลายบางๆ
พ่อ
แทบจะมองไม่เห็นเลย
พ่อแม่เขาเป็นสีอะไรยังไงถึงมันเป็นตัวนี้ได้
เป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็ความพิเศษของแต่ละตัวก็คือจะมีลายด่างแตกต่างกัน บางตัวด่างมากด่างน้อย แล้วแต่สีสัน
ตัวนี้จะตัวลูกมันราคาเท่าไหร่
ลูกราคาเท่าไหร่ราคาไม่แพงค่ะ เริ่มต้นที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ลูกแค่นี้
ใช่ค่ะ
ถ้าออกมาสิบตัวก็สามหมื่นห้าแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาจะต่างไปที่ความด่างด้วยครับถ้าด่างสวยขึ้นไปราคาก็จะต่างขึ้นไปราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกครับ
ด่างสวยดูยังไงด่างสวยไม่สวย
อ่าอย่างเช่นเขาจะเรียกมี high white กับ low white ค่ะ
ใช่
high คือสูง อย่างเช่นถ้ามีขาวเยอะเนี่ยเป็น high white เนี่ยราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วย คือมีความด่างที่มีสีขาวเยอะบางตัวอาจจะถึงหลักหมื่นในสยามด่างพ่นพิษที่มีลายสวยมากๆ
อืม อ๋อ เอามาพูดถึงเรื่องงูเหลือมและงูหลามบ้างราคาแตกต่างกันยังไง
เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมใบและไมโครชิปถูกกฎหมายจากฟาร์ม
ทุกตัวงูจะมีชิปฝังอยู่
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าชิปนั้นหายทำไง
ชิปหาย
ครับผม ชอบมากจับงูจริงฮะแล้วถ้างูเห่าล่ะซื้อไปมันอันตรายมีพิษเนี้ยต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆแล้วคนที่จะซื้อไปเลี้ยงนะคะ จะเป็นกลุ่มเฉพาะเท่านั้นที่มีความรู้ในด้านการเลี้ยงงูพิษอยู่แล้ว เขาถึงจะซื้อไป
อือฮึ ช่องทางการติดต่อถ้าใครอยากจะเลี้ยงงูเห่าอยากจะซื้องูเหลือมไปเลี้ยงติดต่อได้ทางไหนครับ
ค่ะ อ่า ติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะ ตีสระบุรีใจแอนสเน็กค่ะ แล้วก็ TikTok ค่ะ ช่องทาง TikTok ชื่อมินมีงูค่ะ
มินมีงู
ครับ
ใช่ค่ะ
ตีก็มีงู
มีงูครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณตีแล้วก็คุณมินนะฮะขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับแหม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสามกล้องในกูหล่อๆด้วยไตรภพและถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ด ๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันจะลอยลงไปสู่ทะเล อีกจากตรงนี้อีกแค่ไม่เกิน
อ๋อฮะ
ยี่สิบ กิโลค่ะ ก็จะถึงทะเลแล้วนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ในส่วนของขวดนะคะสิ่งนี้ค่ะเราสามารถเอาไปทำเป็นผ้าไตรจีวร
ถ้าขวดหนึ่งกิโลหกสิบห้าใบก็จะได้จีวรทั้งชุดเลย
โอ้ยไม่ขยับเลยอะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นขยะจากแม่น้ำที่เอามาทำเป็นอิฐตัวหนอน
กระทั่งตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมีร่มเงาอยู่ตรงนี้ข้างบนก็เป็นขยะรีไซเคิลเหมือนกันนะครับ
กล่องนม
กล่องนมนี่ครับ